สวัสดีค่ะทรายนะคะ
สวัสดีครับไรเจ็ตครับ
<laughs> วันนี้พบกับพวกเราในรายการ แล้ววันนี้เราก็อยู่ที่
อยู่ที่ไหนวะซัปโปโรครับซัปโปโรประเทศญี่ปุ่นนั่นเองครับ
ค่ะ เราสองคนจะพาไปเที่ยวนะ เดี๋ยวลองดูว่าเราจะไปไหนกัน
ไปไหน
ส่วนตอนเนี้ยกำลังจะรอขึ้นรถราง เพราะว่าจะไปที่
ที่เมาหมอยวาเมาโมอีวา
ไม่ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวไปดูกันว่าเดินทางยังไงจะใช้รถราง แล้วก็ไม่รู้ไม่เคยไปเปิด Google Map เอา ดูว่าจะไปถึงหรือเปล่า แต่เขาบอกว่าวิวข้างบนอ่ะ มันเป็นวิวเมืองที่แบบโคตรโคตรสวยเลย
ว้าว
ไปดูกันไปดูกัน แล้ว
ซื้อตั๋วก่อนนะ ถ้าขึ้นไปข้างบนทั้งหมด 1,700 เยน ใครขึ้นมาบนยอดก็ต้องมาสั่นกระดิ่งตรงนี้ก่อน
น่ากินไหม Potato and cheese
นี่เข้ามาในดองกี้แล้วหลังจากที่ไปเดินขึ้นเขากันมานะคะ เห็นเมืองไทยมีก็เลยมาลองของ original ด้วย หลักการเดินล็อกกี้นะ ต้องขึ้นไปชั้นบนสุดก่อนแล้วค่อยๆไล่ลงมาทีละชั้น เพราะว่าบางที่มันก็ไม่มีบันไดเลื่อน จะได้เดินบันไดได้
เขาจริงจังเรื่องนี้จริงๆนะ ใช่ครับ เดี๋ยวก่อนเราดูในแบบสิ เราดูนางแบบสิเดี๋ยวก่อนนะ เอาหาจะไปนี่ นี่นี่นี่ เห็นแล้วมุดเข้ามา
ตอนนี้ก็อยู่ในซอยทานุกิโจ และแล้วคุณวิทยวัฒน์ก็มาหยุดที่ ร้านขายขนมจีบ ซาลาเปา แพ้ความสตรีทฟู้ด
500. Thank you.
โหดูควันดิ เป็นไงคะ
แป้งดีนะแต่ว่าไส้เฉยๆ
วันนี้เป็นวันที่น่าตื่นเต้นมาก เพราะว่าเรากำลังจะไปเล่นสกีกันที่เมือง niseko นะ นี่ตอนนี้ก็เช่ารถค่ะกำลังจะขับไปแล้วจากซัปโปโรประมาณ2 ชั่วโมงไป niseko นะคะ
<laughs> ตอนนี้อีก6 นาทีมันก็จะถึง niseko แล้วนะตื่นเต้นมากเลยอ่ะตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นปะ
มาประเทศนี้พี่ไรจะตื่นเต้นกับรถทุกคันโดยเฉพาะรถโตโยเพช
โอ้ยเป็ด
รู้หรือเปล่าว่าโตโยต้าเขาไม่ได้เรียกโตโยต้านะเขาเรียกโตโยเพชนะสมัยก่อนนะ เป็นความรู้พี่ไรบอก
ว้าว
ถ้าผิดถูกบอกพี่ไรได้ snowmobile ใส่ มาตก จริงด้วยแหละ แล้วก็มาถึงที่พักแล้วหลังจากผ่าพายุหิมะมาก็ไม่ถึงกับพายุหรอกแต่ก็มันก็น่ากลัวอยู่อะ เนี่ยก็เป็นที่พักว่าพอดีก็มาแชร์กับน้องๆมากันหลายคนก็จะได้ที่พักแบบสวยงามมาก ก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูกันนี่คือ ห้องรับแขก ก็มีครัวโต๊ะกินข้าวนะคะ นี่เมื่อกี้ไปเช่าบอร์ดมาแล้วเรียบร้อยรอเล่นพรุ่งนี้ นี่เป็นพิซซ่าแบบ เตาถ่าน
สงบเตา
นี่ เป็นไงคะ
ว้าว
นี่แถบนี้มันจะเป็นแถบแบบฟู้ดทรัคนะ
Very good.
อันนั้นเป็นร้านแบบ ขายแป้งแขกแป้งนัน
อุ้ย
นี่นะครับเจ๊สายนะครับ โอ้โห เอ้า
หลังจากเล่นสกีกัน มีคลิปสกีได้ไหม
มีเล็กน้อยมีแต่เก้งตีลังกามากกว่า ไหวปะครับ
โอ้จบเกือบสวย ตอนนี้เราก็กำลังจะไป hakodate ก็เป็นเมืองแบบเป็นเหมือนเมืองที่อยู่ตรงแหลมอะไรเงี้ย ก็จะมีแบบวิวให้ถ่ายสวยงามนะคะ หลังจากเล่นสกีสะบักสะบอมมาก ตอนนี้ปวดไปหมดทั้งตัว ใช่ไหมคะพี่
ถูกต้องนะครับ
เอ้ยแต่ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ได้ระดับ beginner คราวหน้าก็จะไปสมัครเป็นครูใช่ไหมพี่
ลงแข่งเลย
พี่ไรจะไปลงแข่งแล้วนะ ปีหน้าเจอกันได้ ไม่ drift รถแล้ว จะไปเป็น
ดิฟบอร์ด
drift board แทน เดี๋ยวไปดูกันว่าวิว hakodate เป็นยังไงนะคะ
How much? อ๋อโอเค ที่นี่เวลาเขาพนักงานทุกที่ที่เขารับเงินเนี่ยเขาจะให้ดูชัดเจนว่ารับไปเท่าไหร่ Thank you. ข้างหน้าเริ่มเป็นเมืองแล้วครับ แกง่วง
ในที่สุดก็มาถึง hakodate นะคะ ก็จะเป็นเมืองแบบ จริง ๆ มันก็น่าอยู่ดีเหมือนกันนะ แต่ละที่มันก็จะใช้ระยะห่างกันนิดนึง คือน่าจะต้องเป็นเมืองที่มีรถอะ
แล้วก็มาถึงเนินที่มันชื่อว่าฮาจิมันซากะ slope นี่ดูวิวข้างล่างซะก่อนนะ มันแบบมันสวยงามมากเลยอะก็ต้องมาคาเนโมริที่เป็นโกดังอิฐแดง แต่พอดีว่ามาเช้าวันนี้มันก็เลยปิดซะส่วนใหญ่ มันปิด6 โมง
แล้วเราก็ได้เข้ามาในร้านที่มันยังไม่ปิด ก็จะเป็นร้านขายของท้องถิ่น เหมือนตลาดนัดน่ะ
แล้วเราก็เดินมาถึงร้านเบอร์เกอร์ที่เราอยากกิน เขาบอกว่าต้องกินมีหลายสาขานะ
Okay.
ชื่อ Lucky Period เดี๋ยวเราไปลองชิมกันว่าเป็นไงมั่ง สาขาที่เราเลือกมากินก็คือตรงอ่าวเลยนะคะ หน้าร้านก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นหน้าตัวตลก เก้าอี้ก็จะเป็นชิงช้าด้วยความแฟนซีในการนั่งทานอาหารนะคะ มาฮอกไกโดก็ต้องกินชีส
เหมือน จะเป็นหมูกับไข่มั้งรู้สึก ไก่
และไก่
สมชื่อ Chinese Chicken Burger
สวัสดีค่ะ วันนี้ตอนเช้านะ จะมากินอาหารเช้าที่ hakodate Morning Market นะคะ ก็จะเป็นพวกของสดอะไรพวกเนี้ย ลองมาดูว่ามีอะไรให้กินมั่ง หอยเชลล์ยักษ์ ใหญ่ประมาณมือได้ เอได้แล้ว
Thank you.
นี่ค่ะปู นี้โอโทโร่
แล้วเดี๋ยวเราก็จะ นั่งเครื่องจากที่ hakodate ไปโตเกียวกันนะคะ
จากนี่ไปสนามบินอีกประมาณ 20 นาที
นี่รถบัสมาแล้วคนละ450 เยนนะคะ
เดินสองไป